กิดใหม่
เฮ้ยเธอ
<laughs> บอกแล้วว่ามันเฮ้ยแต่ก่อนมันไม่ใช่แบบนี้หรอ ทำไมมันมีจริงๆในอ่ะแต่ก่อนมันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
<laughs>
ก็กลับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่เกม GTAV อีกแล้วนะครับ เราก็มาอยู่กับหวานใจอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม เย้
เอ้ย
วันนี้นะครับเรามี
จุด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 
ภารกิจหรือเราอยากจะทำคอนเทนต์แหละทุกคน
เย้
คือแบบว่าวันนี้นะครับ เราจะใช้เจ้ารถคันนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นรถเหมือนแบบหุ้มเกราะนะครับผมจะขึ้นไปบุกยิงกับเจ้ามนุษย์ชีเปลือยนะครับ หมู่บ้านนั้นนะครับ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในแมป จี ที เอ นะครับ อยู่ประมาณน่าจะแถวๆนี้นะครับ นี่ นี่จะเป็นหมู่บ้านของชีเปลือยนะครับทุกคน โดยที่ผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับผม จะขึ้นไปข้างบนกับแฟนนะครับ แล้วก็ไปถล่ม ก็ถือว่านั่นแหละ เป็น เป็น part แรกเลยแล้วกันที่ว่าจะพาแฟนไปบู๊แล้วกันนะครับ ทุกคน ลองดูว่าเขาจะไหวไหม เธอว่าเธอจะไหวไหมครับ
ไหวอยู่แล้วแหละ
ใช่หรือเปล่า
ได้ครับนั้นนั้น
ไปดิ รออะไรอ่ะ ก่อนอื่นขึ้นรถก่อนเลย วันนี้นะครับ
หาปืน
อาจจะมาแบบบู๊หน่อยละกัน เพราะว่า ตึงนิดนึง ตึงนิดนึง รถคันนี้ก็หุ้มเกราะแบบ สุดๆอ่ะ
ตำรวจจะเนี่ย
หืม ตำรวจอะไร
อืม
ตำรวจอะไร
ถ้าเราไปยิงคนชีเปลือยแล้วเราจะโดนตำรวจจับไหม
ไม่โดน เพราะว่าหมู่บ้านชีเปลือยตรงเนี้ยมัน มันเป็นพื้นที่ที่อับไง มันไม่ค่อยมีตำรวจขึ้นมา แต่ตำรวจก็จะวนอ่ะ เข้าใจไหม
อ๋อ
ข้างบนนั้นเราก็ต้องอยู่บนรถ โอ้โห รถลื่นมาก ขนาด ขนาดเปลี่ยนเป็นล้อแบบขึ้นเขาโดยเฉพาะนะ
เป็นหวัดนิดหน่อยนะทุกคน
<laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาถึงเจ้าฐานของ มนุษย์ชีเปลือยแล้วนะครับผม อาจจะเป็นภาพติดตานิดนึงนะ
<laughs>
<laughs> ก็คือหมู่บ้านเนี้ย มันเป็นหมู่บ้านที่แบบไม่ค่อยใส่เสื้อผ้ากันนะครับผม เฮ้ย ที่มาของอันนี้นะทุกคนมันเป็นเหมือนแบบว่า เป็นหมู่บ้านที่เอาไว้แบบ มันเหมือนมนุษย์กินคนอ่ะทุกคน มันเป็นเหมือนบ้านมนุษย์กินคนนะทุกคน เพราะว่า มันจะมีภารกิจให้ทำนะ
เฮ้ย น่ากลัว
ใช่ น่ากลัว มันจะมีภารกิจให้เราทำนะครับ แบบว่าเราก็ขับรถไปตามเขาแล้วไปรับผู้หญิงคนหนึ่งอะครับ เขาจะเดิน เหมือนเดินมาคนเดียวแล้วก็รับเขาเพื่อมาส่งที่เนี่ย ให้พวกมนุษย์ชีเปลือยทุกคน แล้วเราก็จะได้เงินมาครับเป็นภารกิจ ถ้าเราไม่ไม่ต้องมาส่งนี่ก็ไปส่งที่บ้านก็ได้ โอเคเดี๋ยวเขาเรื่องอะไรดีกว่า
เฮ้ ย
เธอเราต้อง
ไปไง
ไม่ดูก่อนดูก่อนเราต้องลองดูว่าข้างล่างอ่ะพลมันเยอะไหม
เล็งเลยไหม
ทำหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเขาเอง
เหมือนจะมี มีคนอยู่ข้างล่างอ่ะน่าจะมีตอนตอนที่เราเข้าไปอ่ะตอนแรกอ่ะมันมีมันมีประดาไอ้ไม่ใช่ประดาดิ มีเหมือน คนอยู่บนป้อมอ่ะเธอดักอยู่ข้างหน้า ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เธอเธอพร้อมไหมถ้าเข้าไปปุ๊บเธอต้องเราจะขับรถไปอ่ะ เฮ้ยอย่ายิง อย่ามันรู้
เอ๊ะ
เข้าไปเธอเห็นหินป่ะเห็นหินข้างในป่ะ เธอเห็นหินข้างในป่ะ
เห็น
เห็นหินฝั่งข้างในเขาจะขับรถไปจอดแล้วก็หลบหลังหินนะแล้วเราก็ไล่ยิงเลยนะเข้าใจป่ะ
โอเคครับ
โอเควันนี้เรามาแบบบู๊หน่อย
มา หัว
บู๊แบบไหนรู้ไหมบู๊แบบไหนรู้ป่ะ
ชมพูแดงแป๊ด ไม่รู้ <laughs> ขึ้นรถ
เอาเหรอใช่ โอเค ขอเดือดๆหน่อยละกันวันนี้
จัดไป ระดับคนเถื่อนอย่างเราไปสู้คนชีเปลือยได้ยังไง
แน่นอนเสียงอาจจะแบบเท่หน่อยนะเธอ <laughs> yes ลู ยูฮูสวย
<chuckles>
โอ้ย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  มามามาเปิดตัวมาก็สุดแล้วอ่ะ
ยังไม่ทัน มันมาแล้ว
ยิง
ไหนอะ
เธอเธอมันมีกางเกงในด้วย เธอดูกางเกงในมัน
<laughs> มองไม่เห็นจุดอะ
ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงเว้ยกูมาบุกเว้ยอืม เธอยิงมันยิงมันยิงมันเธอดูไข่มันดิเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันใส่กางเกงในแล้วเหรอวะแต่ก่อนไม่ไม่ใส่กางเกงใน
<laughs>
เฮ้ย
เขาเนี่ยแหละเป็นคนเอากางเกงในมาบริจาคให้อะ
เฮ้ยไม่ได้เชื่อว่าเกมนี้มันสับมันมีกางเกงในแล้วเหรอวะปกติผมมามันไม่มีกางเกงใน
เอาไม่ตายต้องซ้ำ
ลงรถลงรถลงรถ โอเค ประจำที่ประจำที่
โอ๊ย
ระวังหลังระวังหลัง
ว้าย อา เจ็บ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยมันมีกางเกงในด้วยเธอ โอ้ my god โอ้โห ไม่เดี๋ยวนี้มันใส่กางเกงในด้วยเท่
ไหนอะ ไม่เห็นมีเลย
เธอต้องไปทางนี้ เขาเธอตามเข้ามาเธอตามเข้ามา
ตายหนึ่ง
ตามเข้ามาเธอตามเข้ามา เอ้ย สวยเธอมา ตามมาตามมา ตามมาตามมา อุ้ยอุ้ย เธอมันมันมันไม่ใส่กางเกงในกันนะอะไรวะ หมู่บ้านนี้คือแบบเร็วมากอะเธอ เร็วเวอร์
ไหน
โอ้โหเธอแม่งสุดเกิน
เอาไหนอะ คนหายไปไหนอะ
นี่ไงนี่ไง มันเกิดใหม่
เฮ้ย เธอ
<laughs>
<laughs>
บอกแล้วว่ามัน ทำไมมันมีกางเกงในอ่ะแต่ก่อนมันไม่ใช่แบบนี้อะ
<laughs>
แต่ก่อนมันไม่ใช่แบบนี้นะเธอ
<laughs> ยิงตูด <laughs>
<laughs> ไป ไปกันดีกว่า
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราสองคนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ